สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมผักริมรั้วนะคะ เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ ช่วงนี้รั้วเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มที่กระถินค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นลูก ใบมะขามอ่อน ยอดตำลึง อันนี้เป็นโซนด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้าง ก็จะมีตำลึงค่ะ หลักๆเลยนะคะ ตอนนี้ที่กำลังสวย ยอดตำลึงสวยๆ ถัดไปก็เป็นตำลึง ตำลึงยาวเกือบทั้งรั้วเลยค่ะ ทุกอย่างคือใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็จะมีดอกขจรกำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกสวยเลยค่ะ ดอกขจร รั้วกินได้หลากหลายประโยชน์ค่ะ อันนี้ก็ตำลึง ตำลึงชะอม อุ้ย ท่อ ด้านขอบนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะคะ แต่ว่าที่เป็นรั้วจริงๆก็จะเป็นตำลึง ก็ข้ามโซนฝรั่งไปก่อน ถัดมาจากตำลึงก็จะมีมะระค่ะ เป็นมะระขี้นกลูกใหญ่กำลังสวยค่ะ กำลังติดยอดสวย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นต้นฟักแฟงนะคะ ปลูกให้เขาขึ้นด้านบน ยอดมะระสวยๆค่ะ ถ้าด้านล่างของรั้วก็จะเป็นตะไคร้ ตะไคร้มะเขือเทศ ที่เพิ่งลงไปคือจะเป็นต้นองุ่น มะเขือ พริก มะเขือเทศ โอ้ โซนส้มตำนะคะ มะละกอ เป็นริมรั้วจริงๆก็จะเป็นผักกระถิน อันนี้ยอดกระถิน กระถินริมรั้ว อันนี้ก็กระถิน มะระ มะระขี้นก อันนี้เป็นผัก ผักเม็กเหรอคะ เป็นของฝั่งเพื่อนบ้านยื่นเข้ามา แต่เราก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ มะเขือ ทางภาคอีสานเรียกมะเขือคายเอาไว้ใส่ส้มตำ ผักริมรั้วด้านข้างค่ะ